สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรามาดูนะครับมาสังเกตนะว่าทุเรียนที่สุกนะครับมีลักษณะอย่างไรครับอันดับอันดับแรกเลยเรามาดูนะครับปากปลิงนะเขาบอกว่าปากปลิงนั้นนะครับจะต้องบวมโตเห็นรอยต่อชัดเจนนะครับอ่าตามภาพนี้เลยนะฮะอ่าแล้วก็นะต่อไปก็คือเราจะเห็นในเรื่องของก้านผล ก้านผลน่ะมีสีเข้มเมื่อสัมผัสก็รู้สึกว่าสากมือนะครับก้านผลนะครับอ่าแล้วก็ส่วนหนามนะมาสังเกตที่หนามหนามแห้งสีน้ำตาลหักและเปราะง่ายนะครับอ่าเพราะฉะนั้นใครที่เจอทุเรียนที่สุกนะฮะก็จะมีหนามที่หักและเปราะง่ายมากๆเลยนะครับอาจจะบาดมือบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับมาดูพูนะฮะพูก็จะมีลักษณะแบบว่ารอยแยกนะครับชัดเจนมากๆนะบนภูเนี่ยจะเห็นบนภูชัดเจนเลยนะครับร่องหนามเนี่ยก็จะมีร่องหนามที่ห่างนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เมื่อบีบหนามเข้าหากันจะรู้สึกว่ามีนะฮะเรียกว่ามีสปริงนะครับนี่คือลักษณะนะห้าประการนะครับห้าจุดเด่นของทุเรียนที่สุกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราอยากจะซื้อทุเรียนนะมาทานเนี่ยต้องการทุเรียนที่สุกพร้อมทานนะเราจะต้องสังเกตห้าองค์ประกอบนี้นะครับเพื่อนๆครับนะฮะถ้าหากว่าคลิปนี้นะฮะมีประโยชน์กับท่านอย่างไรก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ได้นะครับขอบคุณมากๆครับทุกท่านครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ